ทำงี้เหรอ
เอาไปเลย ใช่ เอาไปเอาไปใส่หน้าจอครับย่ำเวกเอาไปหนึ่ง
ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนครับ
รอพี่นะ ใช่เหรอ
โอเคได้แล้วครับ
แล้วมันองมายัง แล้วไง
รอรอเวก นี่ รอเครื่องทำงานก่อนนะครับ
ออกมือเหรอ
อ้าวช้าจังเอาอย่างนี้ อ๋อฮะ
มันลงมาแล้วหรือเปล่า
ดูดิ
เปิด เปิดดึงค่ะ
ดึงข้างล่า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 ง
ลืม
ไม่ยังยังยัง
เอาเหรอเอาใหม่ปะ
สแกนใหม่
เอาออกจากเครื่องไปยังวะ
อ้าว
มันรออยู่มั้ง
หายไปไหนแล้ววะ
ไม่มันสแกนอยู่เหรอ
ยังยัง
อ้าวมันยังไม่ลงมาเหรอเมื่อกี้ มันยังไม่ได้สแกนหรือเปล่าเมื่อกี้
ทำใหม่สแกนใหม่
เข้ายังไงอ่ะ
เว้นเปิดหน้าจอตัวเองก่อน